สวัสดีครับ นอนฟัง Story ข้อคิดจากธรรมะ ในวันนี้ จะมาพูดคุยเกี่ยวกับศีลห้าว่ามีอะไรบ้างอย่างย่อๆ ดังนี้ครับ ศีลห้าเป็นหลักธรรมพื้นฐานทางพุทธศาสนา ที่ชี้แนวทางในการดำเนินชีวิตของพุทธศาสนิกชนทั่วไป เพื่อให้เกิดความสงบสุขทั้งต่อตนเองและสังคม ประกอบด้วยข้อปฏิบัติ 5 ข้อที่มุ่งเน้นการละเว้นจากการกระทำที่ก่อให้เกิดความทุกข์หรือความเดือดร้อนต่อผู้อื่นและตนเอง ข้อที่ 1 ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เว้นจากการฆ่าสัตว์ หมายถึงการละเว้นการทำลายชีวิตของทั้งมนุษย์และสัตว์ต่างๆ การรักษาศีลห้าข้อนี้ทำให้เกิดความเมตตากรุณา และความเคารพต่อชีวิต การไม่เบียดเบียนช่วยให้ใจสงบ ลดความโกรธและความรุนแรง ข้อที่ 2 อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เว้นจากการลักทรัพย์ คือการไม่ขโมย การไม่ยักยอก ไม่ฉ้อโกงทรัพย์สินของผู้อื่น ศีลข้อนี้สอนให้เรารู้จักความซื่อสัตย์สุจริต เคารพสิทธิและทรัพย์สินของผู้อื่น หากทุกคนยึดถือจะก่อให้เกิดความไว้วางใจและความมั่นคงในสังคม ข้อที่ 3 กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ คือการไม่ล่วงละเมิดในคู่ครองหรือสิทธิของผู้อื่น ไม่ปฏิบัติในสิ่งที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อเกียรติยศและความสัมพันธ์ ศีลข้อนี้ช่วยสร้างความมั่นคงในครอบครัว รักษาความรักที่บริสุทธิ์ และลดความทุกข์จากความหึงหวง หรือความไม่ซื่อสัตย์ ข้อที่ 4 มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เว้นจากการพูดปด หมายถึงการไม่โกหก การไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดเพ้อเจ้อ การรักษาศีลข้อนี้จะทำให้เกิดความจริงใจไว้วางใจต่อกัน และช่วยให้การสื่อสารในสังคมดำเนินไปอย่างราบรื่น ข้อที่ 5 สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เว้นจากการดื่มสุราและของมึนเมา คือการไม่เสพสิ่งที่ทำให้ขาดสติ ไม่ว่าจะเป็นสุรา ยาเสพติด หรือสารที่ก่อให้เกิดความประมาท ศีลข้อนี้เน้นการรักษาสติและปัญญา เพื่อให้สามารถควบคุมกาย วาจา ใจ ได้อย่างถูกต้อง ไม่ก่อความเดือดร้อนให้ตนเองและผู้อื่น เมื่อพิจารณารวมกัน ศีลห้าคือแนวทางการดำเนินชีวิตที่เรียบง่าย แต่มีพลังอย่างยิ่งในการสร้างความสงบสุขทั้งส่วนบุคคลและสังคม หากทุกคนปฏิบัติได้ก็จะเกิดสังคมที่มีความเมตตา ซื่อสัตย์ ไว้วางใจ และปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ดังนั้น ศีลห้าไม่ใช่เพียงข้อห้าม แต่เป็นหลักประกันทางศีลธรรม ที่ช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตและจิตใจของผู้ปฏิบัติให้ดำเนินไปในทางที่ถูกต้องและสมดุล กัลยาณิเมวะมุญจะยะ นะหิมุญจะยะปาปิกัง โมกโข กัลยาณิยาสาธุ มุตตวา ตัปปติปาติกัง พึงเปล่งวาจางามเท่านั้น ไม่พึงเปล่งวาจาชั่วเลย การเปล่งวาจางามยังประโยชน์ให้สำเร็จ คนเปล่งวาจาชั่วย่อมเดือดร้อน ท้ายนี้ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงปกปักรักษาท่านผู้ฟัง ให้พ้นจากภยันตรายทั้งหลาย ขอให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ คิดทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จลุล่วงทุกประการ ประสบพบเจอแต่โชคลาภสวัสดี ขอให้ทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมาด้วยเถิด สาธุ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปครับ สวัสดีครับ